ประยุทธ์แก้ผ้ากระจูจะเป็นแบบไหน
ประยุทธ์แก้ผ้ากระจูจะเป็นแบบไหน
ไม่รู้เป็นยังไงแต่ว่าสมองมันไม่มี
ไม่รู้เป็นยังไงแต่ว่าสมองมันไม่มี
มันปล้นพวกเราและก็เอาปืนมากดไว้
มันปล้นพวกเราแล้วก็เอาปืนมากดไว้
สิทธิคนไทยขนาดแซนด์วิชยังกินไม่ได้
สิทธิคนไทยขนาดแซนด์วิชยังกินไม่ได้
ปล้นเหล้า
มันปล้นเหล้า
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 Get out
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 คนยากคนจนต้องสู้ดิ้นรนอย่างคนแค้น
คนยากคนจนต้องสู้ดิ้นรนอย่างคนแค้น
ทหารตอบแทนเอาเงินไปซื้ออาวุธสงคราม
ทหารตอบแทนเอาเงินไปซื้ออาวุธสงคราม
ปัญหาราคายางเขาแก้ยังไงคุณรู้ไหม
ปัญหาราคายางเขาแก้ยังไงคุณรู้ไหม
มันพูดได้ไงให้เอาไปค้าที่ดาวอังคาร
มันพูดได้ไงให้เอาไปขายที่ดาวอังคาร
ปัญญาอ่อน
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 Get out
Get out
Get out.